เตือน คลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่เหมาะสำหรับเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะจ๊ะ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่องของผมนะครับผมกับปุ้มปุ้ยตะลุยอวกาศนะครับผม วันนี้ผมจะมาเล่นวิถีแห่งกิเลนนะครับผมหรือว่า of the Qilin ของเรานะครับผมทุนที่ สามหมื่นนะจ๊ะในทุนหนาเจ้านี้นะครับผม ผมจะเริ่ม bet ที่เท่าไหร่ดีจ้าคุณจ๋าสักห้าสิบเนาะไปจ้าห้าสิบนะครับผม ฝากเพื่อนนะจ๊ะกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตาม Subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยครับผม ขอไปจ้าคุณจ๋าช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับผมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ ขออภัยด้วยนะจ๊ะไปจ้าจังหวะนี้นะครับผม มาจ้ะมาจ้ะ อ้าวยี่สิบไปครับผม รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมไม่แนะนำให้ลอกเลียนแบบกันนะครับ ไปจ้าไปจ้ามาครับผมกิเลนมา มาสิบห้าบาทก็มาจ้า อ่าผมปรับบทปรับเบ็ดลงสามสิบดีกว่า นะครับอ้าวมา สี่จุดห้าศูนย์ นะครับ จังหวะนี้มาจ้า เคมาสิบสองบาทแล้ว อ่าไปจ้าสิบไปสามบาทมา โอ้โหเอาเป็นสี่สิบแล้วกันไปจ้าเพื่อนจ๋า เออมา สี่บาทก็มานะครับไปต่อครับผมเราไม่ยอมแพ้ครับผมวันนี้เรา ต้องมีหลักจิตใจที่แน่วแน่นะจ๊ะลุยกับเจ้าวิถีแห่งกิเลนนะครับ ไปจ้าแปดบาทมาจ้า เออทำไมเงียบจังเลยนะครับวันนี้กิเลน เป็นเนืดๆอ้าวมาเคมาครับผม โอ้โหไม่มีจังหวะไหลเลยไม่มีไหลเลยนะครับ ช่วงอ้าวมาหกนะครับช่วงนี้กิเลนเป็นเหนื่อยๆวะเนี่ยช่วงนี้ไปจะสงสัยบินพายุหรือเปล่า ไปครับผมช่วงนี้เราลุยกันต่อครับผมสี่สิบแปดบาทมาจ้า อ้าวค้างอ้าวมามามาจากยี่สิบสี่มาจากสิบมา เออเจ็ดสิบแปดบาทครับผมจังหวะนี้ไปกันต่อครับผม มา อ้าวครับผมสองมา นั่นแหละครับผมมาจังหวะนี้ อ้าวเก้าสิบหกบาทอังกฤษห้าตัวครับผม โบบาไปสองหกสี่ครับผมโอ้โหครึ่งแถวเลยครับผมครึ่งแถวเลย มาจากสามหกสี่ครับจังหวะนี้ครับผมไปต่อครับผม โอ้โหเจไม่แตกนะจ๊ะ ไปครับผมไปกันต่อครับ ขอลุ้นเข้า scatter หน่อยครับผม นะขอ spin ฟรีหน่อยนะขอร้องแหละเรียนจ๋า ขอ free spin หน่อยนะจ๊ะเรียนจ๋า ไปจ้าเพื่อนจ๋าเรานะครับ อ่ายี่สิบสี่มาจังหวะนี้ อ่ายี่สิบสี่จะเจมาจ้า ยี่สิบสี่มาครับผมจังหวะนี้มา อ้าวยี่สิบ อ้าวยี่สิบสี่มา อ้าวแปดหกมาสวยงามครับผม โอ้โห ถุงเงินโอ้โหมาแถวซ้าย ไปต่อครับผมจังหวะนี้ โอ้โหขั้นกลางเหลือเจสิบนะครับขั้นกลางเหลือสิบ ไปครับผม โอ้โหแถวซ้ายขวามันแตกเลย โอ้โหซ้ายขวามันแตกเลยซ้ายขวา ไปต่อครับอ่ามาสี่สิบแปดบาทจ้า อ่ายี่สิบบาทจ้าไปครับผมไปต่อครับผม เออมา นั่นแหละครับผมไปกันต่อครับผมสิบสองบาทไม้นี้ไปครับผม เราต้องไม่ยอมแพ้เจ้ากิเลนนะจ๊ะวันนี้นะครับต้องจัดหนักจัดเต็มกับเจ้ากิเลนนะครับ ไปนะครับผมไปนะครับ เออ นะจ๊ะเพื่อนจ๋าวันนี้กิเลนมันหน่วงหน่วงหนืดหนืดในโลกกิเลนวันนี้นะครับ เอ๋ยไม่ค่อยมีจังหวะโบบาเลยนะครับกิเลนนะครับผมวันนี้ เอามา scatter ไหมอีกขอเป็นเป็นหน่อยนะสามแถวนะ หนึ่งสองสามอือไม่ตกไปครับผมหมดปีสิบ ปี auto สิบครับผมไปครับผม นะครับผมตาม step นะจ๊ะ bet มือไปกับสลับ bet auto นะครับผม โอ้กิเลนวันนี้มันไม่จ่ายนะช่วงนี้เนาะ กิเลนจ๋ามาหน่อยจ้ากิเลนจ๋ามาจ่ายหน่อยเอามาครับสี่บาทมา เออแปดแปดจ้ามา เออสิบหกมาจากกิเลน กิเลนไม่มาเลยอ่ะร้อยแปดบาทมา เจไปสิบแปดบาทจ้าจังหวะนี้ สองบาทครับผมจังหวะนี้มา ไปจ้าแปดสิบ มาจ้าอีกแปดบาทครับผม พวงเงินมาไหมเออสามสิบบาทมา โอ้โหแถวซ้ายถุงเงินเต็มเลย ถุงเงินโอ้โหเพียบไม่แตกเคไหมเออเก้าหกบาทจะสวยงาม เออเคแตกสวยนะจ๊ะจังหวะนี้ไปต่อครับผม ขอยันเบ็ดมือไปก่อนนะครับ แล้วก็เบ็ดมือกับเบ็ด auto ครับผมสลับไปมาแล้วจ้ะ อ้าวก็ปรับเปลี่ยนหน้าจอนะครับผมไปครับผมอ้าวห้าสิบมาไหลมา เออสิบสองมาแต่คิวคิวไป อ๋อโอเคไม่มานะจ๊ะ อ้าวสิบมา โบ๊ะไหมโบ๊ะบะมา เติบนั่นจ้าแปดสี่จ้า ไปจากจังหวะนี้นะครับ อ้าวหนึ่งร้อยแปดบาทจ้าสวยงามนะครับผมเคกับกิเลน ไปจ้าสิบมาสิบสองบาท เออสองบาทก็มา เออผักก็เรียกผักผักกิเลนเออหนึ่งพันสี่ แปดสิบแปดบาทเออสี่สิบมา นั่นแหละเออมาสี่บาทมาผักกับกิเลนนะแจ่มจริงๆอ่าหนึ่งร้อยมาจ้ากินเราสามตัว คูเจไหมโอ้โหไม่คูเจไม่แตกจ้า โอ้โห big win ครับวันนี้ หนึ่งเจ็ดหกสองครับผมไปครับผมจังหวะนี้ไปต่อครับผม bet auto ครับผมสิบตังค์จ้าไปครับผม ลุยครับผม bet auto จ้าไปครับผม รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมไม่แนะนำให้ลอกเลียนแบบกันนะครับ ฝากเพื่อนนะจ๊ะกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตาม subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะครับ แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆเลยครับจังหวะนี้นะครับผมไหลมานะครับ สิบหกจ้ามาครับผม เออไปครับผมอยู่กับผมครับปุ้มปุ้ยแล้วก็ วิถีแห่งกิเลนนะครับผม ไปจ้า ไปกับปุ้มปุ้ยนะจ๊ะ ตะลุยอวกาศจ้า อ้าวเจไปหกบาท เออเก้าสิบมาสวยงาม เออมาสี่ เจไปหกไป เอไหมเอโอ้โหเอไม่แตกจ้า มาปะโถนะครับผมปะโถ ตายสิโรบิน ไปจ้า อ้าวสี่สิบตาแตกสวยนะครับผม อ้าวยี่สิบสี่มาโอ้โหเต็มแถวเลย โอ้โหแตกยกแผงเจ็ดหก โบบาไปร้อยยี่สิบเอากิเลนเต็มเลยเต็มแผงกิเลน โอ้โหไม่แตกนะจ๊ะกิเลนมันเต็มแผงไม่แตกครับผมโอ้โหพระเจ้าจอร์จ ไปจ้าสิบครั้งครับโอ้โหกิเลนมัน หกตัวไม่แตกสักตัวนะครับผม <laughs> ไปต่อครับผมเราไม่ยอมแพ้แล้วไปจ้า เราต้องไม่ยอมแพ้นะครับต้องไปจัดการกับเจ้ากุจีแห่งกิเลนนะครับผม ไปจ้าสิบหกบาทจังหวะนี้ ไปครับผมสิบหกบาทอีกแล้ว หกสิบแปดบาทจะมานี้บวกมา มาจ้ะมา เออเจแตกไปเจแตกไป เออแปดมา อุ้ย มาจ้ะมา เจไปสี่บาทครับผมจังหวะนี้มา ยี่สิบสี่มาจากจังหวะนี้ ไหลมาไหลเบาไม่อ่าไหลมาสามหกจ้าไหลมาไหลมาจ้าไหลมา เอาโหหกสิบสี่บาทจากไม้นี้ไปครับผม ไปต่อจ้าคุณจ๋า อ้าวสุดยอดจากพวงเงินจากสิบแปดบาทครับผมมา ไหลไหมอือหือไม่ไหลเลยจังหวะต่อเนื่องไม่มีเลยนะครับผม อ้าวแปดมาจ้า อ่าครับเบ็ดมือไปสักหน่อยอาจารย์เพื่อนจ๋า เพื่อปรับเปลี่ยนหน้าจอนะครับผม อ้าวยี่สิบสี่จ้า แจกสวยนะเคนะครับผม อ้าวยี่สิบสี่แล้วจ้า โอ้โห อ้าวสามหกจ้า scatter สามตัวแล้วมา มาเถอะ ปึ๊บนาวมาจ้าเอาโหสามหกจ้าสุดยอดไหลมาอีก อ้าวห้าตัวจ้าเอาสิโอ้โหมาแบบรัวๆนะจ้า โอ้โหสามเลยมาสามเลยจ้าประเดิมสวยโอ้โหสามสามสองโอ้โห จะขึ้นฟรีสิบสี่ครั้งนะจ้าคุณจ๋าเรามีโอกาสสูงไปจ้า สิบสี่ครั้งครับผม อ้าวสิบสามครั้งครับผมจังหวะนี้ยังไง อ้าวแปดสิบบาทแตกสวยจ้า อ้าวสี่ไปคูณสามไปสิบสอง ไปมาสองตัว ไปจ้าคูณห้าไปหนึ่งร้อยแปดสิบ เบิบมาผักไหมผักไม่แตกจ้าอีกสิบสองครั้ง ไปจ้าสิบสองครั้งครับผม อ้าวเจไปสองไปสิบสี่จ้า มาจากคูณเก้าจากคูณเก้าแล้วคูณเก้าโอ้โหอีกสิบสองครั้งสิบเอ็ดครั้งผมสิบเอ็ดครั้ง อีกเก้าครั้งครับผม มาจ้า เอ้ยมาหน่อยจ้าแปดครั้งแล้ว เจ็ดแล้วจ้าเจ็ดแล้ว หกแล้วไม่เอานะ อ้าวไป เจ็ดสองไปคูณสิบเอ็ดมาสิบเอ็ดสิบเอ็ดจ้าสิบเอ็ด หกครั้งครับผม ห้าครั้งครับผม โอเคไม่แตกแล้วโอ้โหเสียดายเค อ้าวมาจ้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกมาครับผมคูณสิบสามแล้ว สิบสามมา โอ้โหสิบสามสิบสาม สุดท้ายแล้วสิบสามท้ายท้ายสุดแล้วสุดท้าย เออสองหกศูนย์อยู่ เออมาเออหกสิบมา สิบไหมสิบสิบเอาโอเคไปเอาสิจ้าสี่ร้อยแปดมา สิบมาสิบสิบโอ้สิบไม่แตกโอ้โหอะไรวะ เจ็ดสองแปดครับผมโอ้โหจังหวะนี้ครับผมได้มาเท่าไหร่จ้าหนึ่งสองหกสองจ้าโอเคไปจ้าไปต่อนะครับ ผมขออนุญาตเบ็ดมือไปก่อนนะครับเริ่ม bet auto สักสิบครั้งไปจ้าลุยครับผม นะครับรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมไม่แนะนำให้ลอกเลียนแบบกันนะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนนะจ๊ะกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องผมด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆเลยครับผมไปต่อจากอีกหกครั้ง อีกห้าครั้งเท่านั้นนะครับผมไปเออแปดสิบมาจากสวยงาม เออสี่แปดจากสิบมาอย่างเงี้ยมาห้าห้าอย่างเงี้ยมาเมื่อกี้ไม่มาอ้าวเก้าสี่ไปสวยงาม สวยงาม ไปจ้าแปดมาอืม scatter ใหม่แล้วสองตัว สองสามศูนย์ครับผมไปต่อจังหวะนี้นะครับ ยี่สิบสี่จ้าจังหวะนี้ สิบหกจ้า สิบสองจ้าจังหวะนี้มา อ้าวสิบหกมา สองตัวกิเลนเปิดบ้าไปแปดสิบแปดบาทอ้าวสองตัวบนจ้ากิเลน เออหนึ่งหนึ่งหก มาอีกสองตัวแล้วกิเลนจ๋า โบบาไปสองแปดศูนย์มาอีกเร็วกิเลน ไหลมา โอ้โห ห้าหนึ่งสองครับผมจังหวะนี้ไหลมาจ้ากิเลนจ๋า ครับกิเลนไหลมาที อ้าวสี่สิบจ้าจังหวะนี้มาจากไหนสวยงามเออสี่แปดกิเลนมาหกตัวโอ้โห เพียบเออสี่ร้อยมานะครับผม เอาโหแล้วมาสี่แปดแปดครับผมไปต่อครับผม bet auto สักสิบครั้งนะครับผมสลับกับ bet มือนะครับผมไปครับผม มาจ้ามาจ้า นั่นนะครับผมจังหวะเออจังหวะไหลมาโบ๊ะบ้ามาโบ๊ะบ้า มานะครับผม โอ้โห scatter สองตัว สามครั้งเหรอหมดแล้วเหรอแล้วเดียว <laughs> ไปต่อครับผมเอามา มาอ้าวมาสี่ตัวจากกิเลนจ๋า อ้าวสี่สามสองจ้าจังหวะนี้สุดยอด มาจ้าสุดยอดจ้าห้าหนึ่งหกเข้ามานี่ผมไปต่อครับผม อีกหนึ่งครั้งสุดท้ายแล้วหมดแล้ว เคนั่นแหละจะสี่แปดจะสวยงาม เอาโอ้โหนะครับผมอ่าเป็น auto หมดแล้ว เบรกมือไปก่อนนะครับผม มาจ้า step มาจ้า step จ้า นะครับผมไปกันต่อนะครับ โอ้โห โอ้โหยี่สิบสี่จ้ามาจ้าจังหวะนี้ มาจากยี่สิบสี่มาแล้ว เออมา โอ้โห จังหวะเงี้ย เจมาสิบสี่ไปนะครับผม เออจังหวะโบ๊ะก็มีอยู่แล้วเนี้ยกิเลนนะครับผมถือว่าโอเคนะครับกิเลนวันนี้ ปังๆอยู่แล้วเนี้ยกิเลน ผมขอ bet auto สักสิบครั้งนะครับผมไปจ้า มาจ้ะ อีกสี่ครั้ง ไปเออยี่สิบสี่บาทมาจากจังหวะนี้ ยี่สิบไป แปดมาครับผม เออมาครับผมจังหวะนี้ เออหกสิบมา เออแปดมาจ้า สองตัวกิเลนมาสองตัว โอ้โหไม่มาเลยครับผมไปกันต่อนะครับผม อ่ะราคาวันนี้ก็ถือว่าโอเคนะกับกิเลนนะครับผมจังหวะโบบาเต็มที่นะครับก็มีบ้าง เป็นบางจังหวะนะครับผม ไหลก็มีนะครับผมจังหวะนี้ก็โอเคนะครับผมกับวิถีแห่งกิเลนนะครับวันนี้ อ่าแหละครับวันนี้ผมต้องขอตัวก่อนนะครับผมรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมไม่แนะนำให้ลอกเลียนแบบกันนะครับผม ฝากเพื่อนอาจารย์กดไลค์กดแชร์นะจ๊ะกดติดตาม subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับ แล้วกลับมาเจอกับผมได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับผมวันนี้ผมต้องขอตัวผมสวัสดีครับไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายเด้อ ไปเด้อ บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ